สวัสดีครับผมมีสินค้านำเสนอนะครับ สำหรับชุดนี้จะเป็นโดรน E เก้าสิบเก้า โดรนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอขนาดเล็กนะครับมาพร้อมกับรีโมทหนึ่งตัวนะครับ ในส่วนของชุดนี้ก็จะมีอุปกรณ์มาให้มีตัวครอบใบพัดมาให้มีใบพัดสำรองมาให้มีไขควงมาให้แล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับ สำหรับชุดนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้ด้วยนะครับ สำหรับชุดนี้ก็จะมีกระเป๋าเก็บอุปกรณ์เป็นแบบซิปรูดมาให้ด้วยนะครับพกพาง่ายสะดวกสบายนะครับ ในส่วนของตัวโดรนก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนขาของใบพัดสามารถกางออกพับเก็บได้นะครับ นี่นะครับกางออกนะครับ พับเก็บก็พับได้นะครับ ส่วนด้านบนตัวโดรนก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับถ้าจะเปิดก็ให้กดค้างแบบนี้นะครับไฟก็จะติดนะครับ ถ้าจะปิดก็กดค้างเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ส่วนแบตเตอรี่โดรนจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีกล้องนะครับถ้าจะใช้งาน ต้องโหลดแอปตัวนี้ในโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ดาวน์โหลดที่นี่นะครับ แล้วก็ให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของโดรนนะครับ แล้วก็ให้เข้าแอปใช้งานได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นภาพจากกล้องของโดรนนะครับ ในส่วนของตัวรีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีคันโยกมาให้สองฝั่งแล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะมีเสาอากาศมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่ใส่โทรศัพท์มือถือมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับ รีโมทตัวนี้จะใช้เป็นถ่านขนาด สอง เอ สามก้อนนะครับ ก่อนใช้งานอย่าลืมใส่ตัวครอบใบพัดด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ จะทดลองบินโดรนให้ชมนะครับ โดรนตัวนี้ใช้ควบคุมผ่านรีโมทนะครับ สามารถเลือกบินสูงบินต่ำได้ตามต้องการเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโดรนไว้สำหรับบินถ่ายภาพแนะนำเป็นชุดนี้เลยครับผม สำหรับแบตเตอรี่สามารถชาร์จไฟเก็บไว้ใช้ใหม่ได้นะครับ เมื่อชาร์จก็จะมีไฟแสดงผลติดตรงนี้นะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผมพร้อมจะส่งทั่วประเทศครับผม
หรือติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับ